อุ้ยมีปลาด้วยเฮ้ย
นี่ปลาอะไร
หอยเหรอ
ปลาอะไร
ปลากระดี
เฮ้ยปลาช่อนนี่ไง
ไหนมีปลาช่อนปลากระดี
นี่ นี่ปลาช่อน บักเขียบเนี่ยเขาเรียกบักเขียบ นี่
น้อยนา อุ้ยมีปลาด้วยเฮ้ย
นี่ปลาอะไร
หอยเหรอ
ปลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ปลาไหมเนี่ยลงไป
ไหน
นั่นน่ะนู่นนู่น ลื่นระวังลื่นนะ ยกนะอืมระวังตกไป ยกดูได้ไหม
อุ้ยมีปลาด้วยเฮ้ย
นี่ปลาอะไร
หอยเหรอ
ปลาอะไร
ปลากระดี
เฮ้ยปลาช่อนนี่ไง
ไหนมีปลาช่อนปลากระดี
นี่ นี่ปลาช่อน นั่นน่ะ
ช่อนน้อย
ช่อนป๊อก
มีปูอะอยากกินปูอะ
ปูเดินไปดูนี่มีอีกไหมสักหลัง
หืม
ระวังนะตกนะหนูด่า หุ่นเสียงปลานู่น มีอีกไหมสักหลังนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดแล้ว มีแค่นั้นใช่ไหม มีแค่นั้น เก็บขี้เหล็กอะ ฮะ ผม นี่นี่น้อยหนาบักเขียบถึงหัวนี่ นี่
น้อยหนา
<laughs> บักเขียบ ใช่ไหม ใช่บักเขียบไหม อันนั้น
มันน้อยหนา
บักเขียบเนี่ยเขาเรียกบักเขียบ นี่
น้อยนา
ฮะ นอนก็หลับจริง